สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอ Poona ยู เอส เอ กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ปูนาจะพาทุกคนมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาทำอาหารให้ตัวเองนะคะ ไม่ได้ทำอาหารให้คุณสามี เพราะว่าคุณสามีทำแซนด์วิชไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารเธออาหารฉัน วันนี้ปูนาจะพาทุกคนมาทำ อา อาหารแบบอีสานบ้านเรานะคะ
So not seen active investigations.
แต่ก่อนอื่นที่ทุกคนจะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง
We are still investigating how long he's been out there.
กริ๊งกริ๊ง กริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป
Uh, we're still a lot of follow-up to do on this case.
ใหม่ๆของช่อง ปูนายู เอส เอ Channel นะคะ
Again, the, the matter behind me are assisting with that.
ส่วน เอฟ ซีเก่า ปูนาขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะที่ให้
Um, so we're still looking into it.
กำลังใจแล้วก็
I'm going to ask um, Lieutenant Colonel Biggers to address the
ทำให้ ปูนา มีกำลังใจได้มาทำ คลิปวิดีโอมานำ เสนอให้เพื่อนๆได้
So there are uh, a lot of things that need to be followed up yet uh, in this investigation.
ติดตามกันนะคะ มา ติดตามกันค่ะว่า สิ่งที่ปูนาจะทำวันนี้นะ คะคืออะไรค่ะ
Certainly, there were a number of items that were found on his person.
มาติดตามพร้อมๆกันจ้า วันนี้ค่ะ
Devices
ปูนาจะพาทุกคน
that are in the process of being downloaded,
มาทำนี่มาทำ
uh, search warrants are, are obtained.
เกี่ยวกับปลา ปลาค่ะทุกคน
And so
อันนี้เป็นเนื้อปลา
over the, the next uh,
flounder นะ คะ
hours and days,
flounder นี้หรือว่า
those uh, efforts will continue.
ภาษาภาษาไทยเขาจะเรียกว่า ปลาตาเดียว
We're gonna take a closer look at all the information that we can glean from that regarding his activities.
นะคะซึ่งเป็น ปลาที่มา จากประเทศ อินเดียค่ะทุก คน จากอินเดียนะดูนะคะ วันนี้ปูนาจะพาทุก
And so all of that
คนมาทำ
is becoming kind of documented that has to be analyzed
มาทำลาบปลา ลาบปลาแบบอีสานนะคะ
Uh, I'm confident we'll have a much better idea
ปลา ที่ปูนา ซื้อมาจาก
of his activities uh, over the past uh, number of days
ห้าง นะคะเป็นปลาที่มาจาก
uh,
ประเทศอินเดีย
in New York and in Pennsylvania.
ปลาอะไรก็ตามนะคะ
Additionally,
ทุก วันนี้ที่มาจากประเทศจีนปูนาจะไม่ซื้อกินนะคะ
we also try to determine uh,
จะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ
that he may have another actor or accomplice
แต่นี่มาจากประเทศอินเดียประเทศ
out there.
เวียดนามเนี่ยปูนาก็จะกินนะคะ
So this information will be used to help us deeper into
ทุกคน แต่จะเป็น ปลาตาเดียวนะคะ เป็นครั้งแรกที่ลอง
uh, whether that is his, and whether he's any other intended target.
เอามาทำ ลาบดูนะคะว่า
So a lot of questions that are out there that aren't answered yet.
มันจะ อร่อยขนาดไหนปลาตา เดียวปูนาก็ไม่เคยเอามา ทำส่วนมากจะใช้ปลา
We'll have a lot of information from Lieutenant Cannon
ปลาดุกนะคะ
that hopefully will give us some of those, uh,
แต่อันนี้เรายังไม่เคยทำเราจะลอง ดู
those pieces of, of data that we need.
ว่าเนื้อเขาจะอร่อยขนาดไหน
Uh, you asked, Lieutenant asked about the uh, interview.
เป็นปลาที่ ไม่มีก้างนะคะ ทุกคนเขาเอาก้าง ออกหมดแล้ว
Um, he was initially cooperative. He was not found.
ก่อนอื่นเดี๋ยวปูนาต้องมาสับให้เขา
Uh, and so, uh, he has been laying and transported,
ละเอียดละเอียดก่อนนะคะ เสียงอาจจะดังก่อน หน่อยนะคะทีวี
uh, to Fairly County,
มา เดี๋ยวปูนาจะ สับนะคะทุกคน
uh, pending questions.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สับละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็จะนำมา ใส่นี่
I'm not gonna be commenting on the investigation status
กระมังตรงนี้นะคะ
uh, here.
ต้องสับให้ละเอียดค่ะทุกคน
Be a little bit
เดี๋ยวต้องมาดูว่าปลานี้เราจะทำลาบแบบอีสานอร่อยไหม จะทำลาบแบบลาบเหนียวค่ะทุกคน
Update the media as
จะทำลาบแบบคนคนอีสานหรือว่าคนอุบลนะคะไอคนอุบลไม่รู้เขาทำกันอย่างนี้หรือเปล่า แต่คนอุบลปูนาจะทำกันแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะ ทุกคน น้ำปลาร้าต้มสุกแล้ว ก็จะเอามาเท
Again, we do have uh, a good idea of that, but uh, it's all part of the ongoing investigation.
มาเทใส่นะ คะ ดูกัน แล้วก็จะคน เวลาน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนอย่าต้มให้ เวลาต้มนี่ต้องต้องปล่อยให้น้ำปลาร้าอุ่นๆนะคะ ถ้าน้ำปลาร้ายังไม่อุ่นเนี่ยจะทำให้ปลาสุกค่ะทุกคน เราต้องรอให้อุ่นๆก่อน แล้ว ก็มาคน
Well, again, I'll, I'll just say this, is it's all part of the ongoing investigation.
คนแบบนี้นะคะ
So yes, we do have a good idea how he got from Philadelphia to Pittsburgh,
คน ไม่รู้เขาคน อย่างทำไม เพราะว่าคนอีสานเขาทำกันอย่าง นี้นะคะ
uh, but there are some gaps in time.
คนเพื่อให้น้ำปลาร้า เข้ากับตัว
And so before we start laying out uh,
ปลา แต่ถ้า เป็นปลาปลาแบบ
a timeline of his travel, we really need to work through all of that.
เขาเรียกปลาสร้อย หรือปลาอะไรอ่ะ คนอีสาน ก็ชอบมาทำเขาจะ
And, and so we know that at some point,
เหนียวมากเวลาเรา คนอย่างนี้นะคะ
it is likely he was in a variety of locations across the state, to include Philadelphia, Pittsburgh, and Pennsylvania.
ทุก คน จะเหนียวตุ้ย ตุ้ยตุ้ยเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะเริ่มเหนียวแล้วนะคะ คน ไปเรื่อยๆ
Again, that'll all be part of the, uh,
คน คนไปเรื่อยๆนะคะ ต้อง คนนานๆ
well, he's caught here last week, so arguably he was in those locations first, but again, the timeline of all of that
เนื้อปลา เขาจะได้เหนียวนะคะ คน ไปเรื่อยๆค่ะ คนอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะได้ กลิ่นปลาร้าค่ะทุกคน
will by someone somewhat
โอเคค่ะ ทุกคนหลังจากนั้นที่ปูนาคนเสร็จเรียบร้อยนะ คะปูนาก็จะใส่พริกป่นลงไป
Yes, like I said, the county sheriff assists with the customer, uh, recognized, notified employee, and once someone checks.
ใครใส่เผ็ด ก็ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เผ็ดนะคะ
Uh, I, I'm not, uh, I'm not familiar with the items, so I can't comment on
คนอีสานก็ เอิ้นว่าลาบ เหนียวด้วยจ้า ลาบเหนียว ลาบเหนียวแบบอีสานค่ะ
Yes.
อืม พี่น้องเอ้ย กลิ่นหอม กลิ่นหอมมาก แล้วก็นี่ ขาดไม่ได้นะคะเราต้อง
Again, we're not going to talk about what was found in the, uh,
ใส่น้ำปลา ลงไป
in the bags. We have accurately cataloged everything that was, uh, was in there,
ใส่น้ำปลา บ้านนี้จะไม่กิน ผงชูรสนะคะ
and I don't even.
ถ้าใส่เองจะไม่กินนะคะ แต่ว่าเขาใส่มาแล้ว เราไม่รู้ไม่เป็นไร
We certainly stand by all the comments I made before in the hearing, but I'm not gonna comment anymore on the evidence at this time.
คนไปค่ะ ทุกคน ค นเห็นไหมคะเริ่ม เหนียว แล้วค่ะ เริ่มเหนียว แล้วนะคะ
My colleagues Seth Pilger and Ray Rosen,
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป
Thank you.
ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องตวงนะคะ กะด้วยสายตา ทุกอย่างกะด้วยสายตานะคะ
He will likely be taken to a state correctional institution later this evening.
นี่ ทุกคนดูสิโอ้ยหอม หอมนัวชวนรับประทานมาก โอ้ย กิน เดี๋ยวขอชิมก่อนแป๊บหนึ่ง ขอชิมก่อนนะแป๊บหนึ่ง แต่ไม่กินนะคะ ชิมแล้วก็จะ บ้วนทิ้งนะคะ ยังไม่ได้
Violence
ใส่น้ำปลาเพิ่ม
can never be used to address political differences or to address a substantive difference or to try and prove some ideological point.
ใส่น้ำปลาเพิ่มเข้าไปนะคะ ทีวีอาจจะดังหน่อยนะคะ
That is not what we do in a civilized society.
ตอนนี้เขากำลัง จับผู้ร้าย ได้นะคะ
That is true in Butler.
เขาก็เลยมา รายงาน นะคะต่อ
It is true in New York City.
นักข่าวนะ คะ
It's true anywhere.
โอเค เดี๋ยวชิมดูก่อนว่า
That is not how you make progress in this country.
ได้ไหม
The person, the suspect here
อืม
who shot at that C E O and killed that C E O
หน่อยหนึ่ง อือฮึ
is a coward, not a hero.
หลังจากนั้นค่ะทุกคนเราก็จะมาใส่ผักนะคะหอมแดงลงไป
Well, I think there's gonna be a tsunami of evidence against him.
หอมแดงลงไป
You take a look at some of the stuff they already have when they just started their investigation.
นะคะ แล้วก็ผักหอมผักชี
They have the D N A evidence. They have the man's backpack in his backpack.
ผักชีเลื่อยหรือ ว่าไดสะระแหน่ แล้ว ก็
Uh, you know, most importantly, they now have what they believe is the murder weapon, the, the ghost gun, and the silencer.
หอม ต้นนะคะทุก คน ขาดไม่ได้นะ ที่ เอ่อ ทำให้อร่อยนะ
I guarantee you right now the F B I is testing that gun to see if it matches those shell casings that were used in the killing.
คะ ผักชีขี้เลื่อย หรือว่าบาง คนจะใส่
So I, I, I think this defendant is in a lot of trouble. I think they're going to secure a search warrant
ใบมะกรูดก็ได้นะคะ ถ้า คนบางคนก็อยากใส่นี่ค่ะ
for his phone, for his computer, for his apartment,
ทุกคนก็จะ คนอย่างนี้ค่ะทุกคน
everything else. I, I think he's in a lot of trouble.
โอ้โห ดูสิ
Mister
ก็เหมือนทำลาบทั่วไปเลยทุกคนค่ะ
Mister Mangione, he graduated the top of his class,
บางพี่น้อง โอ้ยกลิ่นหอมค่ะ
a stellar student from Walled Lake Private High School in Baltimore.
นี่ค่ะ ปูนาปรุงเรียบร้อยนะคะ ชิมดูแล้วก็บ้วนทิ้งแล้วนะคะ
He went on to study engineering,
เพราะว่าเป็นคนไม่กินดิบ
got his advanced degree, master's degree
นะคะ แม่คะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
in computer science. Uh, the antisocial number of Mangione's former college classmates were all shocked to hear about class.
หลังจากนั้นปูนาไม่กินดิบค่ะทุกคน ปูนาจะ นำไป คั่วในกระทะ ก่อนค่ะนี่
They told us he was smart and, quote, chill.
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน
One said, I knew him as a very polite, driven, and intelligent student.
หน้าตา ลาบปลาได้พี่น้อง อันนี้ ลาบปลาตาเดียวนะคะลาบปลาตาเดียวหรือ
He usually carried a smile. He had a very nice, genuine group of friends who were pretty studious
ว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียก flounder
and a little removed from the bar and party scene.
นี่เห็นไหมคะ
Externally, he seemed like someone who was more likely to start a nice
เดี๋ยว จะนำไปคั่วนะคะทุกคนค่ะ กระทะปูนาตั้งไว้
And, and
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
they suggest he ever was.
แล้วก็
And there's indicators that there's some kind of a back surgery he may have had, and this is what pulled him towards
กระทะเนี่ยปูนาจะ ใส่น้ำมัน ลงไปหน่อยหนึ่งนะ คะ แต่ปูนาจะใส่ น้ำมันมะกอกนะคะ
the
ทุกคน
weapon.
ถ้าใครมีน้ำมันอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ แต่ปูนาจะใส่น้ำมันมะกอกค่ะ นี่ค่ะทุกคนเอามาคั่วอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ
He is an advocate for
ไม่ต้องคนมากนะคะ คั่ว
Services,
ให้เขาเป็น
even lawmakers or
นี่เห็นไหมคะ
lawmakers offenses were getting some of these people that
อยากให้
supposed to
เนี่ยคั่วอย่างนี้ อย่าไปคั่วให้มัน
and, and he was
ให้มันเละนะคะ อย่าให้ไปคั่วให้ปลาเขาเละนะคะ
Andrew, on this point, I mean,
นี่ เสร็จแล้วนะคะ
again, extremely bright, extremely studious,
เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง
Um, he also,
เราอย่าไปคั่วนานค่ะทุกคน ถ้าคั่วนานเนื้อปลาจะสุกนะคะ
Harvard of, of
ห้ามคั่วนานเด็ดขาดนะคะ
recent uh, age, um, anti-capitalist.
It is surprising, but people have easily changed his identity, a different color mask, different
พอคั่ว ได้ประมาณ สัก สองนาทีหรือ สามนาทีนะคะทุกคนเราก็ จะ
sweatshirt, hoodie, whatever. But this goes back to what we as profilers and behavioral analysts, analysts, analysts look at,
กลับข้าง ข้างแบบ นี้นะคะ
and that is pre-offense behavior, post-offense behavior. I think he was well planned for the days, maybe even a week or more before this homicide.
ถ้าเป็นปลา แบบ ปลา ดุกนะคะทุกคน เนื้อจะ เหนียว
And of course, we saw the homicide on video.
ติดกันแน่นมากแต่นี้เป็นปลา
We know how that went down.
ปลาตาเดียวเพิ่งทำครั้งแรกค่ะ
But I think his plan broke apart in his
เขาก็เลย ไม่ค่อยเป็นแผ่นเท่าไหร่นะคะ
post-offense days and, and five days afterwards.
แต่ไม่เป็นไร นี่ทุกคนอ่ะ
If he just holed up in some uh, safe house, Airbnb, hotel room,
คนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอ ลองชิมแป๊บหนึ่ง
uh, he, he could have been, uh, you know,
รสชาติจะเป็นยังไง
out of, out of sight, out of mind for much longer than he was. But here he is traipsing across Pennsylvania on I eighty, on the Pennsylvania Turnpike, who knows?
อืมอร่อย อร่อยมาก
And he winds up incidentally not too far
อร่อยค่ะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะ
uh, from where the um, Idaho University uh, quadruple killer uh, lived, uh, as the crow flies, less than fifty miles, I believe.
กินกับ ผักสดๆนะคะ ทุกคน อื ม
Coincidence, of course, but just uh, ironic that part of eastern Pennsylvania, uh, both of these uh,
อร่อย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมากินกัน กับผักสดๆ
areas coming to Rise.
Well, Andrew, he his last known address was in Honolulu.
อืม
He was born in Towson, Maryland, went to school in Baltimore, uh, UPenn's Ivy League institution. Uh, he ends up at Stanford for a while. Uh, and at some point, there seems to have been a turn in him.
หอมกลิ่นหอ มมาก
Based on what, at least what we've uncovered so far. Do you believe when all is said and done,
จะไม่คั่วมากค่ะทุกคนพอแล้วนะ คะนี่
that we will
สุกแล้ว เพราะปลาเขาสุกไวนะคะทุกคน
medical event
เป็นว่าสุกแล้วนะคะ
set this
เดี๋ยวมาเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันนะสุกแล้วนะคะ อย่างนี้สุกแล้ว
That's a great question, and I can guarantee you that uh,
หอมมากกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบปลาค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า กินกับผักกระโดนน้ำด้วยจ้าละกะ นี่ผักใส่บ้านเฮาเนาะ หรือว่าผักมะระนะคะ ยอดมะระ แล้วก็นี่ผักกาดหินสดๆจากสวนด้วยจ้า โอ้ยเสียดายเนาะบ่มีผักซีผักซีบ่ทันใหญ่ ผักซีอันโดนเอาปุ๋ยใส่แล้วมันตาย กำลังปลูกใหม่ โอ้ยแต่เสียดายเนาะพี่น้องบ่มีผักซีเนาะ นี่พู้นน่ะลาบปลาเด้อพี่น้องมามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้เด้อพี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งลาบปลาแบบอีสานบ้านเฮาหรือว่าลาบปลาเมืองอุบลเด้อจ้าก็ฝากขอบคุณเป็นกำลังใจอ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ได้เวลาอาหารเย็นละพี่น้อง อยู่กินบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาในอเมริกาเด้อจ้าเด้อ มาเซิญแซ่บนำกันจ้า สวัสดีจ้า